เห็นไหมหายจ่อย
แล้ว
ลุงวิทย์ทำให้นะพี่พลอยพี่พลอยก็จะได้ไม่เจ็บเหมือนกันหันหลังมาค่ะ โอเคโอเค
มีดาวด้วยอ่ะหน้า
เอาเป่าแล้วเพียงไม่เจ็บแล้วสวยไหม เอาเช็คความเรียบร้อยเมื่อกี้ลุงวิทย์เช็คความเรียบร้อยแล้วของพี่ของน้องพลอย เอาให้เพชรได้อันหนึ่ง
ทางบ้านเรา มาฉลองศรัทธาเจ้าภาพ เปิดแฟลชโทรศัพท์แล้วก็ยกขึ้นสูงๆได้ไหมครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เอาเป็นอย่างไรยังอ้อมอ่อยอ้อมอ่อยน้ำคนกันมากนี่ โอ้ย มันคือเป็ดน้อยแท้ สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าหน้าเวทีก่อน หนูต้องก้มหัวด้วยสวัสดีจ้า
ค่ะ
เมื่อนี้น้องเพชรน้องพลอยกับ มาบ้านยา มากินแกงปลาย่างบ้านยามื่อนี้ยาเฮ็ดแกงปลาย่างตอน นะครับพี่น้องสารคามอันนี้ลูกหลานพี่น้องสารคามเด้พี่น้องนะครับน้องเพชรน้องพลอยลูกสาวของแอนอรดีและก็บอยศิริชัย
ชุดพ่อยาวมากเลยจับช่วยอ๋อเขาอยากทำแบบนี้อ่ะ
อยากทำแบบนี้
นี่หมายถึงว่า
แล้วหนูต้องหันหน้าไปที่หน้าเวทีนะ เนี่ยคุณย่าคุณยายวันนี้มาเยอะมากเลย วันนี้มาบ้านย่านะยกมือสูงๆหน่อย
โอ้ยอยากอาย
ย กสูงๆเลย ยกสูงๆเลยโอเค เดี๋ยวพ่อขออนุญาตสัมภาษณ์นะหนูชื่ออะไรครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพูดดังๆหน่อยหนูชื่ออะไร
ชื่อพลอยค่ะ
หนูชื่อพลอย พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อเพชรค่ะ
ไม่หนังก่อน
เอา
เดี๋ยวพูดดีๆนะ
เอาดีๆเด้อพอซื้อหยังก่อนลูก
พอมีจะค้นเลย พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อ
บอยศิริชัยแม่ชื่อ
แม่อา
แอนอรดีเดี๋ยวนะถามน้องเพชรหน่อยไอ้ที่ถามแน่
ค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
โอ้ยมาอมแขวจุลูยุดแต่นอลูกคอยก็ได้ เอาเดี๋ยวพูดใหม่นะ หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูพูดเสียงดังกว่านี้ได้ไหมหนูชื่ออะไร
ง่อย
อย่าหายายแตกหน้ามา
ไม่ใช่แตนไปโรงเรียนสิบ่ได้ใส่ชุดนักเรียนไปน้ำหลังสิ
คุณแม่ชื่ออะไร
ฮะ
แม่ชื่ออะไรแม่หนูชื่ออะไร
จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วค่ะพ่อ พี่น้องเพิ่นเอาขนมมาให้อยู่หน้าห้านเห็นแล้ว
ไป
ไปไหม
บ่บอกว่าเป็นหยังดอกไปหาเงินสะก่อนแบ่ง20นี่เอาไว้ที่หลังเด้อ เล่งใส่แบ่งร้อยสะก่อน ใส่หลัง ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
พี่น้องเลี้ยงซอยกัน สองชีวิตน้อย บอยศิริชัยนี่เลี้ยงลูกน้อง300กว่าคน จากหลายๆจังหวัดมาเป็นลูกหลานเมืองสารคาม คนสารคามนี่บ่ถึง 10% เด้พี่น้องมาอยู่บ้านนั่น นะครับแล้วก็มีสองชีวิตน้อยๆนะก็คือน้องเพชรน้องพลอย นะพี่น้องเลี้ยงซอยกันพี่น้องสนับสนุนให้กำลังใจ เมื่อนี้จากกรุงเทพมหานครก็มา พี่น้องจากโคราชก็มี พี่น้องจากเมืองพ้นใส่ละป้ายไฟ ขอบคุณหลายๆพี่น้องสารคามบ้านเฮานี่กระใจดี นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะเจ้าภาพขอบพระคุณมากๆนะครับ อีหลาเห็นบ่เจ้าภาพเพิ่นเอาแบ่ง500ให้เอาสะก่อน
โอ้
โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
จับมือหน่อยจับมือหน่อย ใส่ขอเสียง
ค่ะ
FC น้องเพชรน้องพลอยเลยจ้า โอ้ เอาให้หมดนะลูกเอาให้หมดนะ บ้านปลาค้างนี่เศรษฐกิจดีด้วยเนี่ย
<laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะได้ค่ะ โอเคขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเมตตา ครับ
ตรง
เอาเพชรมาเอาแน่ น้องเพชรมาเอาก่อน โอ๊ย ไปแล้วเอาฝากเอาโอเค
เอ๊ะโต้งมึงเห็นเด็กน้อยเอาเงินไหมโต้ง
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณ
ถ้าละคนบ่ได้เบิ่งคลิปน้องพ่อน้องเพชรน้องพลอยนี่นอนบ่หลับ พี่น้องกันได้มาล่ำไก่บ้านจังได้เอามาขึ้นเวทีเด้ บ่ได้เอาไปซุมือ มื้อนี้มาบ้านยา น้องเพชรน้องพลอยมาโน่นแสดงมื้อนี้ก็เลยว่าโอ้ยเอามาขึ้นเวที ให้พี่น้องสารคามเฮาได้เบิ่งได้แง่งใส่กอก น้องเพชร ลามาจับมือกับเจ้าภาพก่อนเพิ่นสิมาจ่ายเงินเฮา
ไปลูกรีบไปจับมือแล้วก็ไปนอน
แม่ เอามาจับมือกับเจ้าภาพก่อนเพิ่นมากันบ่ได้จับมือน้องเพชรบ่จ่ายเงินพะนะมา
จับมือแล้วก็รีบไปนอนนะลูก
ได้แต่เบ็ดกับพลอยปอบกับเปรตไม่ได้เลย
ขอบคุณครับ
มุดเจ้าถ่าอยู่นั่นล่ะก็ได้ง่ายดอก
ได้อยู่แต่ว่าได้สีเขียว
ก็สีแดงให้เพชรไกรพลอยหมดแล้วไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อันซุมือลูกข่อยบ่ได้เป็นจังซี่นี่มื้อนี้ลูกข่อยย่านผู้ใดบุ
ย่านพย่านเจ้านั่นล่ะ
หน้าเวทีผู้ใดเป็นตาย่านดูเนี่ย
เจ้าตัว โต้ง มึงกับกูทำไมไม่เอาลูกมาหาเก็บเอาเงินแบบนี้